ค่าตัวของครีเอทีฟอะก็ต้องพูดถึงว่าเฮ้ยค่าแรงของครีเอทีฟเนี่ยมันถูกคำนวณจากอะไรคำนวณจากชั่วโมงการทำงานของครีเอทีฟนี่แหละซึ่งมันก็จะถูกไปคำนวณจากฐานของเงินเดือนจำนวนผู้คนที่ทำงานอยู่ในทีมนั้นๆต่อ job เนี่ยกี่คนที่เหลือก็เขาเรียกว่าเบ็ดเตล็ดที่เรียกว่า overhead ก็จะถูกบวกเข้าไปอยู่ในนั้นคือวันนี้ ผมเห็นหลายๆคนที่ทำงานเนี่ยจริงๆขาดระบบของการคิดแบบบริษัทด้วยเพราะว่าหนึ่งเออพอคุณเป็นฟรีแลนซ์อ่ะคุณไม่ได้มีค่า overhead บวกเข้าไปเช่นทุกๆ job คุณบวกค่าสุขภาพคุณเข้าไปบอกว่าค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์คุณบวกเข้าไปไหมเพราะฉะนั้นพอคุณยิ่งไปเป็นฟรีแลนซ์น่ะ ค่าตอบแทนมันยิ่งต่ำแล้วคุณคิดวันต่อวันก็ไม่ได้ด้วยนะคือผมคิดว่าฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องยิ่งมืออาชีพกว่าคนที่อยู่ในระบบอีกถ้าวันหนึ่งแบบเช่นคุณจะเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเดือนหนึ่งคุณต้องทำงานกี่วัน มีชีวิตพักผ่อนกี่วันโอ้โหผมว่า manage เยอะกว่าคนในระบบอีก